เปิดใจพ่อน้องเก้า นาทีเจรจา เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ท้าเอาคลิปเสียงลับมาเปิด จากปมร้อนดราม่า เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เมื่อโดนน้องเก้าเกริกพล ออกมาแฉยับไม่ได้ค่าตัวออกรายการ ได้แค่ห้าร้อยบาท ก่อนพ่อน้องเก้าจะโทรไปสอบถามถึงการแบ่งรายได้จาก YouTube เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอที่น้องเก้าร่วมร้องด้วย เนื่องจากมีสัญญาใจในการแบ่งรายได้ที่ เจ็ดสิบ สามสิบ ตามที่ข่าวเสนอไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม นายพิภูเพชรรัตน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี พ่อของน้องเก้าเกริกพล เปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ว่า ยอมรับได้โทรไปหาอีกฝ่ายจริง แต่ไม่ได้พูดถึงส่วนแบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ ซึ่งเรื่องส่วนแบ่งตรงนั้นเป็นการพูดคุยกันระหว่างแม่น้องเก้าและอีกฝ่ายที่ตกลงกัน ที่มาที่ไปของการโทรไปหาอีกฝ่ายนั้นเกิดจากเพลงนี้ปล่อยไปเดือนเศษๆยอดวิวหนึ่งร้อยกว่าล้าน แต่อีกฝ่ายไม่ติดต่อมา ซึ่งก่อนหน้านั้นหลังจากปล่อยเพลงได้มีการไปออกรายการ ซึ่งพอเสร็จจากตรงนั้นแล้ว อีกฝ่ายก็เงียบหายไปเลย ไม่ติดต่อ เลยตัดสินใจโทรไปหา พ่อน้องเก้าเปิดเผยว่าวันนั้นโทรไปในระหว่างขับรถกลับจากที่น้องเก้าเล่นคอนเสิร์ตที่อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช ในบทสนทนาต้นถามว่ายอดวิวหนึ่งร้อยกว่าล้านแล้วไม่คิดถึงน้องเก้าบ้างหรอ มันไม่สำคัญเท่ากับน้ำใจ บางทีจะให้ตนพูดเหมือนวันนั้นเลยก็จำไม่ได้ว่าพูดไปแบบไหน แต่ลักษณะประมาณนี้ และก็ไม่ได้พูดในเชิงด่าหรือว่าหยาบคาย ตนพูดไปในเชิงแบบสอนในฐานะที่ตนก็เป็นเหมือนรุ่นพ่อ แล้วอีกฝ่ายเป็นรุ่นลูก จะเป็นประมาณพ่อพูดกับลูกมากกว่า ไม่มีคำพูดไม่เหมาะสม พ่อน้องเก้าเผยต่อว่า โดยวันนั้นอีกฝ่ายตอบมาว่าจะเอาเท่าไหร่ พ่อจะเอาเท่าไหร่แล้วก็มีเสียงแทรกอยู่ ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง แล้วตนก็กำลังขับรถด้วย เลยบอกว่าแค่นี้ก่อนแล้ววางสายไป ซึ่งวันนั้นที่คุยกับอีกฝ่ายก็ไม่นาน คุยไม่ถึงหนึ่งนาที ตนมองว่าเหตุที่อีกฝ่ายบอกว่าตนพูดจาไม่ดี อาจเป็นเพราะลักษณะสำเนียงที่ดูแข็งกระด้างในการสื่อสารเสียง จะออกห้าวๆ สำหรับเรื่องนี้ หลังจากที่อีกฝ่ายโพสต์ถึงตนในทางเสียหาย ทำให้โดนถล่มจนนอนไม่หลับทั้งครอบครัวยอมรับว่าตกใจมากที่โดนด่าทั้งโคตร เพราะจริงๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้ตนก็เลือกที่จะเงียบมาตลอด แล้วก็คิดว่าเรื่องตรงนี้มันเป็นสายลมไปแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะอัดเสียงที่คุยกันในวันนั้น และควรเอามาเปิดให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าผมได้พูดดีหรือไม่ดีจริงหรือไม่ ทั้งที่การสนทนากัน ผมไม่ได้มีอารมณ์โมโหใดๆ และที่สำคัญไม่ได้พูดถึงส่วนแบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ เลย แค่ทักทายว่ายอดวิวไปเท่าไหร่แล้ว ในส่วนที่เกิดเรื่องไปแล้ว และผมก็วิพากษ์วิจารณ์มาเยอะเลย ไม่ได้ติดใจเอาความ แต่อยากจะฝากคนในโซเชียลว่าควรจะรู้ข้อความให้ครบถ้วนก่อนวิพากษ์วิจารณ์กัน ควรใช้เหตุผลในการพูดคุย ไม่อยากให้ใช้คำหยาบคายกัน ส่วนเรื่องของทางโน้น และเรื่องของส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะให้อีกฝ่ายได้ออกมาแถลงข่าวก่อน และแถลงในความเป็นจริง ให้สาธารณชนได้รับรู้ หลังจากแถลงเสร็จค่อยว่ากัน เพราะผมไม่อยากมีปัญหาอยู่แล้ว พ่อเก้ากล่าวปิดท้าย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ